เพิ่งจะรู้ว่าแกงขี้เหล็กใส่ดักแด้รสชาติจะอร่อยได้ขนาดนี้ ถ้าหากท่านไหนยังไม่เคยลองทำทานลองไปทำดูนะคะ รับรองว่ามีครั้งที่2แน่นอนค่ะ และสำหรับยอดขี้เหล็กยายแต้วต้มแช่ในช่องฟรีซไว้ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว จะนำมาต้มใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องละลายน้ำแข็ง เติมน้ำลงไปให้ท่วมใบขี้เหล็กจากนั้นก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมอื่นๆก็จะมีน้ำใบย่านาง อันนี้ก็แช่ในช่องฟรีซไว้หลายเดือนเหมือนกันค่ะ และพระเอกของเราขาดไม่ได้เลยก็คือดักแด้หรือว่าหนอนไหม ถ้าหากท่านไหนเคยทานก็รู้ว่ารสชาตินี้อร่อยมากๆเลยนะคะ และพอน้ำเดือดก็ต้มต่ออีกประมาณ 3-4 นาที เนื่องจากใบขี้เหล็กต้มค่อนข้างจืดมาแล้วจะใช้เวลาต้มครั้งนี้ไม่นานค่ะ จากนั้นก็นำไปเทน้ำร้อนออกล้างต่อด้วยน้ำเย็นอีก1ครั้ง แล้วก็ปั้นหรือว่าบีบให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมสมุนไพรต่างๆ หรือว่าผักที่จะแกงร่วมกับขี้เหล็ก ก็จะมีข่าตะไคร้ ใบแมงลัก มะเขือพวง พริกกระเทียมโขลกพอหยาบ หัวหอมแดงทุบพอแตก ถ้าหากท่านไหนมีต้นหอมหรือผักชีลาวก็สามารถใส่ร่วมกันได้นะคะ เตรียมเครื่องปรุงครบแล้วก็นำน้ำใบย่านางขึ้นตั้งไฟเพื่อละลายน้ำแข็ง น้ำแข็งละลายหมดแล้วก็นำใบขี้เหล็กลงไปต้มต่อ เนี่ยค่ะ ถ้าหากท่านไหนคั้นน้ำใบย่านางแช่ช่องฟรีซไว้ก็อย่าลืมทำให้ข้นๆแบบนี้นะคะ ถ้าน้ำใบย่านางน้อยไปเราก็สามารถเพิ่มน้ำเปล่าได้ให้ท่วมใบขี้เหล็ก แล้วเติมผักและสมุนไพรต่างๆ เติมลงไปให้หมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง พอเดือดก็ใส่ดักแด้หรือว่าหนอนไหมลงไปแล้วคนให้เข้ากัน ปริมาณที่ใส่มากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ และรสชาติของดักแด้ส่วนใหญ่ก็จะปรุงเค็มไว้แล้วเพื่อเป็นการถนอมอาหาร และรสชาติก็จะมีความมันกลมกล่อม เวลานำมาแกงก็จะมีรสชาติอร่อยๆค่ะ แล้วก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก ผงชูรส สำหรับรสชาติก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ และก่อนจะยกลงจากเตาก็มาชิมรสชาติดูก่อน ท้ายสุดก็เติมใบแมงลักลงไปแล้วคนเล็กน้อย ปิดไฟยกลงจากเตาเท่านี้ก็เตรียมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ถ้าหากท่านไหนยังไม่เคยทานแกงขี้เหล็กใส่ดักแด้ก็ลองไปทำดูนะคะ รสชาติอร่อยไม่แพ้กับใส่หมู3ชั้นเลยค่ะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ